การแก้แค้นที่โหดกว่าเดิม มันกว่าเดิม กระสุนทุกนัดคือคำพิพากษาศัตรู โจนวิก
Cut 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 แก้วแสดงอะไรวะ
เนี่ยนิน ผู้กำกับที่มีความฝันจะไปเมืองคาน แต่ตอนนี้อยู่เมืองกาญจน์เมืองแห่งการถ่ายทำภาพยนตร์ หวังว่าสักวันจะต้องเป็นอย่างคริสโตเฟอร์ โนแลนให้ได้
อะไรวะ
เนี่ยแก้ว นักแสดงคิวทอง ไม่ว่าบทไหนก็เล่นได้ทุกบท
พวกเราเข้ามาแล้ว
ไพลิน สาวน้อยช่างจัดการ
อ้าว ทำไมมาเร็วจังอะ
ผู้ช่วยประจำกอง เธอดูแลทุกอย่างเพื่อให้กองถ่ายนั้นราบรื่น ไพลินหลงรักในธรรมชาติ และความน่ารักของผู้คน
ขอบคุณค่ะ ก็ที่นี่เมืองกาญจน์
ยี่ นักบันทึกเสียงขี้เซา skill หูทอง สามารถได้ยินเสียงทุกอย่างรอบตัว แม้กระทั่งเสียงมดคุยกันยังได้ยิน
เฮ้ย พี่หนึ่งแว่นนี่มันทำอะไร
ไม่รู้สิมีสองไปดีกว่า น่ากลัว
ไปพวกเราถ่ายหนังผีต่อ
พวกเขามีความฝันเดียวกัน จะเปลี่ยนกองถ่ายเล็กๆ ให้กลายเป็นทีมสร้างหนังที่ยิ่งใหญ่
สิบสาม
เตรียมพบกับความลับที่ฝังไว้ในเงามืด บางอย่างกำลังคืบคลานออกมา
Action
ระวังจะมาโดยไม่รู้ตัว
ห้องค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แพงปะวะ
ไม่แพงค่ะ
ราคาพิเศษสำหรับกองถ่าย
ว้าว
ร้อยโลเคชั่นเมืองกาญจน์ พวกเขาได้จุดประกายตัวเองอีกครั้งในนามของผู้กำกับที่กำลังเติบโต และตัวแทนของคนช่างฝัน โลเคชั่นที่พวกเขาเลือกคือ
หลับตาไว้สิ หลับตาไว้นะ คุณไว้ใจผมไหม
ไว้ใจสิ
เอาละลืมตาได้แล้ว
ไม่อยากเล่นแล้ว
Cut ครับ แล้วใครจะเล่นแทนอ่ะ
หลับตาไว้สิ หลับตาไว้นะ คุณไว้ใจผมไหม
ไว้ใจสิ ฉันบินได้แจ็ค
กาญจนบุรี จากจินตนาการสู่จอภาพ ครบทุกฉากง่ายทุกขั้นตอน เปลี่ยนเมืองกาญจน์ให้เป็นเมืองแห่งภาพยนตร์ กาญจนบุรีพร้อมแล้ว ที่จะเป็นเมืองแห่งภาพยนตร์ของยูเนสโก
Kanchanaburi City of Film เมืองแห่งการถ่ายทำภาพยนตร์ของโลก
เฟรมฝัน ฉากจริงที่เมืองกาญจน์ เมืองหนังเมืองกาญจน์